โอเคอันนี้ทั้งหมดแค่เหรอเอาทั้งหมดเลยเหรอ
ด้วยรักและผูกพัน ไป
โอ้กี่ห้าห้าดอกเอง
หลังมา ไม่ไม่ได้
โอเค ฉันรู้จ้า
เดินทางปลอดภัยค่ะ
แล้วเราไปด้วยกันต่อ
ค่ะ
นี่กุหลาบกุหลาบแดงห้าดอกเลยเหรอ ว้าว มาก่อน อันนี้ให้กำลังใจ กอดที่ตัวนี้ก่อนคนนี้จะโดนบ่นเยอะ ไอพีที ตัวเนี้ย อ่ะเราเป็นสาวเรากอดกันได้ ขอบคุณนะแหวว มากอดให้กำลังใจ อันนี้ก็จะโดนบ่นรอบที่สอง เออคนนี้ดุ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณพี่นกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูแลพี่ โอเคน้องทีมก็ขอให้โชคดีนะลูก จ้า พี่ถึงพี่ด้วยนะ
ถึงพ่อน่ารักเหมือนน้อง
ใช่ จะเอาแกมอยู่ด้วย ได้ขอบคุณนะคะขอก่อนหน่อย โอเค พี่โอขอบคุณนะคะ ลุงวัดขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณนะลุงโอดูแลตลอด ได้ โอเค
เข้าใจค่ะ
นี่ฉันจะกอดเธอฉันจะบอกเธอฉันจะรักเธอนะดูแลครอบครัวดูแลลูกดี ดูแลลูกให้ดี ไม่ฉันกอดแกได้ ฉันกอดแกได้ โอเค ตั้งใจทำงานนะครับโอเคลูก ขอให้โชคดีนะไปอยู่ไหนก็ส่งข่าวให้ด้วย ไปอยู่ไหนส่งข่าวให้ด้วย ติ๋มเนี่ยต้องอยู่เป็นหลักให้ให้น้องๆที่นี่นะขอบคุณนะอยู่ด้วยกัน ไม่ได้กอดนะครับลูก
วันนี้ให้กอดละ กอดได้นะลูก ผู้ชายกอดได้นะ
ตาม
ปุ้ย ปุ้ยก็ต้องไปให้ด้วยคนละ
ครับอันนี้ก็เป็นลูกได้นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกได้นะลูก
อยากกอดนะน่ะ กอดได้แล้วไง
ก่อนได้ ก็ขอบคุณนะดูแลพี่ขอบคุณคร
ก็ให้น้องัมาขออะไรนี่มา
บ โอเคขอให้มีความสุขกับการทำงานที่นี่นะตั้งใจทำงานลูก
พี่ปุ้ย
ไปอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวเนาะโอเคถ้ามีอะไรก็เบอร์โทรพี่โทรหาพี่ได้ขอบคุณครับ
จะวนอีกรอบ
แอนก็ตั้งใจทำงานอยู่ที่นี่ไปอีกนะ ตัวเล็ก
มีหน้า ยังไม่ได้ให้เลย ไป
อันนี้ก็มือมือที่ทำงานให้เราตลอดขอให้แต่อะไรนะขอให้แต่สมหวังถ้าแต่จะไปอยู่ที่ไหนยังไงแต่ถ้าไม่อยู่นครนายกก็อยู่ก่อน นะคะค่ะ ลุงพลขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะลุงพลขอบคุณค่ะ เออ เอาสองคนอันนี้กลับเลยเนี่ยจะให้แกทั้งหมดนี่แหละแล้วก็มอบ จากนั้นไม่ให้มอบก่อนได้ไหมก่อน
ถอยไป ถอยออกไป ต้องขยับกล้องแทน เราก็จะระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา
จะลบลายลูก
ไม่
ขอบคุณค่ะอันนี้เห็นไหมช่อใหญ่เลยสำหรับเจ้าปุ้ย
โอเคเอา
นี่เห็นไหมช่อใหญ่เลยเจ้าปุ้ยปุ้ยขอบขอบคุณครับจะบอกว่านี่ถ่ายปุ้ยกับพี่ก่อนขอบคุณเจ้าปุ้ยที่มันแบบทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับพี่ทำน้ำเนียบให้พี่ด้วยขอบคุณนะปุ้ยนะดูแลลูก อยู่นี่แหละ ขอบคุณครับไลน์พี่ไม่ต้องลบนะปุ้ย
อ๋อจ้า
ขอบคุณนะคะ
หมูกระทะใช่ไหม
อ่า